ครับทุกคนครับ วันนี้มาเดินตลาดนัดกันตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลาครับ คนเยอะมากเลยช่วงนี้ช่วงทุ่มครับผม ถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วคนเยอะมากเลย ครับ ช่วงคนกำลังออก โคราชครับ ตลาดนัดก็จะมีขายทุกเสาร์อาทิตย์ เสาร์นี้ก็อาทิตย์นี้ก็เป็นวันสุดท้าย คนก็เลยเดินเยอะทางโน้นก็มีอันนี้ล็อกกลาง ครับ กับข้าวขายดีกันครับ ขายดีขายดีกันคนก็เยอะ การแม่ค้าก็เยอะ ของก็ขายดีครับมาบันทึกให้เพื่อนๆได้ชมกัน อันนี้ตรงล็อกกลาง ล็อกกลางครับ ครับล็อกกลาง โอ้นักเก่งครับนักเก่ง นี่แหนมครับแหนมหมูยอ เป็นแหนมหมูยอ ครับ
แวะก่อนจ้าแหนมหมูยอไหมจ้า
ครับผม
ชิมได้นะนานๆมาทีจ้า
นี่กับข้าวเหนือ อาหารเหนือครับ กับข้าวเยอะของเยอะอันนี้แกงไตปลาใต้โอ้อันนี้เก็บแล้วขายดี ขายดีมากขายดีมากอันนี้ปลาดุกฟู ปลาดุกฟูครับ เพื่อนๆได้ชมกัน
สองกล่องไหมอ่ะ
ทางร้านก็ ขายหมดแล้วเกลี้ยงแล้ว บางร้านก็ยังขายอยู่จะลงของเยอะ ครับเพื่อนๆได้ชมกันมีทั้งอาหารสดอาหารแห้ง ครับ ถ่ายยาวๆไปเลยล็อกกลางไม่เคยได้ถ่าย ไม่เคยได้ถ่ายเลย ครับ ฝั่งโน้นก็ มีหลายร้านด้านนอก อันนี้จะเป็นล็อกกลางผมมาถ่ายล็อกกลาง ครับผม ชมกันไปตลาดก็จะมีขาย ทุกวันเสาร์อาทิตย์วันนี้ก็วันอาทิตย์ ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับผมโอเค ครับ มีสาหร่าย สาหร่ายสาหร่าย ครับผม อันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริกผัก ทางจะขายดีคนซื้อเยอะค่ะร้านนี้ ครับ มาเดินซื้อของกินของกินข้าวกันเสร็จแล้วก็คงจะ เชียร์บอลไทยครับเพราะวันนี้บอลไทยเราเตะ ครับ เพื่อนได้ชมกัน ครับ เพื่อนได้ชมกันไป เปิดแต่น้ำ ขายดีขายดีขายดีกันหมดเลย มีแต่ร้านขายดีครับ ขายเกลี้ยงเลยขายเกลี้ยงเลย ครับผม เพื่อนได้ชมกันไป อะไรครับ ครับอันนี้ก็ขนมไทย โอ้สเต็กก็มีครับสเต็กปลา สเต็กปลา สเต็กไก่ ครับ โอเคเราออกมาทาง ด้านนอกแล้วมันก็จะเป็นทางประตูทางออกสองฝั่ง ฝั่งทางนี้ที่เขาขายผัก ก็ฝั่งนี้ก็ติดถนนติดรถ ครับ เพื่อนได้ชมกันอันนี้ก็ขนมโดนัท ขนมโดนัท ครับ เพื่อนได้ชมกันไปให้มันได้เวลาครับ ครับมันก็น่ากินน่ากิน ครับผม นี่ก็จะเป็น เนื้อสด ครับที่เขาทำหมูสเต๊ะ
เป็นไงล่ะ แล้วอยู่ๆก็
ครับเอาไปทำไม่ใช่เอาไปทำ เนื้อย่างหมูจุ่ม ครับ เพื่อนได้ชมกันไม่ใช่เพื่อนได้ชมกัน ครับ เด็กมันกินไหมเนาะถั่ว ครับ โอเคงั้นคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ